กราบสวัสดีน้องที่น่ารักนะครับกลับมาผมกับ Black Desert Mobile นะครับ วันนี้ครับจะพาครับมาดูวิธีปั๊ม pearl ดำครับแบบถูกกฎหมายฮะว่าเขาแบบปั๊มกันยังไงนะครับวันละประมาณ หนึ่งพัน ถ้าดวงดีนะ ถ้าดวงไม่ดีหน่อยๆ ก็สักประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย นะครับต้องมีนะครับเขาปั๊มกันยังไงนะครับ อย่างแรกนะฮะเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า week ที่ผ่านมาไม่ใช่ week นี้นะฮะ week ที่ผ่านมานะครับ week นี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ week ที่ผ่านมาครับมันมีการปรับของพวก Trade run ให้มันน่าเล่นมากขึ้นครับ ซึ่งใน Trade run นะครับมันจะมีโอกาสครับที่เราจะเจอมุกดำนะครับ NPC จะเอามุกดำมาขายเลยครับ แต่การที่มันจะขายครับมันมี criteria ของมันอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูที่ Trade run ก่อนนะฮะอ่านี่นะครับเข้าไปที่แคมป์นะครับเข้าไปที่แคมป์เลยนะครับปึ๊บครับเข้าไปที่ Trade run นะฮะกด Merchantry นะครับกดเข้าไปครับกดเข้าไปที่ Trade run นะครับตรง Merchantry นะครับถ้าเรากดที่ Trade Shop นะครับมันจะมีตรง Exchange ตรงนี้ครับอย่างอันเนี้ยมันเป็นเมืองแรกมาเลยยังไม่ขึ้นครับแต่ถ้าเป็นเมืองสองเมืองสามเมืองสี่เมืองห้าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เมืองแรกที่เราเพิ่งเข้าเกมมาฮะไม่ใช่เข้าโหมดนี้มาครับมันจะขึ้นครับซึ่งมันมีโอกาสได้มุกดำครับหรือ pearl ดำนะครับคราวนี้ pearl ดำมันจะออกตอนไหนนะฮะลองไล่กดดูครับเห็นป่ะถ้าความสนิทถึงตรงนี้ครับระดับนี้นะฮะอันนี้ก็จะประมาณร้อยกว่าๆนะครับมันจะเริ่มโผล่มาแล้วครับมุกดำนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะฮะอันนี้ก็จะมีเพิ่มมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้ามาเต็มไปหมดนะครับความสนิทถึงระดับไหนอะไรออกมาให้เราบ้างอะไรยังไงนะฮะออกมาโอ้โหเต็มไปหมดนะครับคราวนี้คำถามคือพี่ครับแล้วมันจะปั๊มยังไงให้มันได้เยอะๆครับคือแบบผมเป็นสายขี้เกียจไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับพี่นะฮะมันมีวิธีปั๊มครับเพราะอย่างที่รู้กันพี่ก็ไม่เล่นเลยครับ Trade run คือไม่เคยเล่นฮะจน patch นี้มาครับแล้วมันมีวิธีปั๊มไอ้ตรงนี้ครับถามว่าผิดหรือเปล่าเป็น bug หรือเปล่านะครับบอกแบบนี้ก่อนเลยนะครับไม่ใช่ bug นะฮะไอ้วิธีการปั๊มแบบนี้ครับมันเคยมีดราม่ามาตั้งแต่สมัยนานนมแล้วครับที่สมัยไอ้ตัว Trade run มันเข้ามาใหม่ๆครับแต่ตอนนั้นคือเขาบอกว่ามันเป็นวิธีของสายรวยเขานะครับเพราะเงินมันใช้เยอะนะครับแต่สมัยนี้เงินมันหาง่ายแล้วครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาดราม่าเก่าๆที่เขาโวยกันครับมาใช้ patch นี้ได้ครับไม่ใช่ bug แน่นอนครับมั่นใจว่าไม่ใช่ bug ครับเพราะมันทำได้ตั้งแต่สมัยแบบเมื่อ ห้าหก เดือนที่แล้วนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูครับว่าวิธีปั๊มไอ้พวกนี้ครับปั๊มยังไงให้แบบ work work แล้วเขาวิ่งหามุกดำกันยังไงครับไปฮะอย่างแรกนะครับวิธีปั๊มที่รวดเร็วเลยนะฮะแนะนำนะครับสามขีดจด character นะครับ create ตัวเด็กขึ้นมาซะนะครับตัวเด็กหรือตัวอะไรก็ได้หรือไม่ต้องคีย์ใหม่ใช้ตัวเก่าหรือตัวที่มีอยู่ก็ได้ครับถ้าของในคลังเรามันไม่เยอะหรือในกระเป๋าไม่เยอะนะครับอย่างตัวเด็กเนี่ยพี่แบบโอ้เอาของออกหมดเลยครับช่องสุดท้ายครับให้เหลือแค่นี้พอครับไม่ให้เหลืออะไรเลยครับให้แบบมันง่ายๆฮะนะครับนี่คือ step แรกนะครับ step ที่สองนะฮะ เอาตัวที่เราจะขายของครับวิ่งมาจ่อไว้ที่ เอ็น พี ซี ที่มันจะขายครับมี shop ตรงนี้ครับมี shop ตรงนี้ครับให้มันมาขายแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับ กดนี่ครับกดที่แคมป์ครับกดเข้าไปนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับกด เข้าไป trade run อีกรอบหนึ่งครับเข้าไปเลยครับเข้าไปครับเข้าไปครับ พอเราเข้ามาครับมันก็จะทำแบบเดิมครับวิ่งไปหา เอ็น พี ซี ฮะที่มันมีของขายให้กับเรานะครับไม่ต้องแบบไปตกใจนะฮะรอมันเดินแป๊บหนึ่งครับจากนั้นกด trade shop ครับ คราวนี้การที่จะเพิ่มไอ้พวกค่าพวกนี้ครับค่าความสนิทครับมันขึ้นจากการซื้อของทั้งหมดนี้นะฮะสี่อย่างนี้นะครับซื้อของพิเศษไม่เพิ่มนะครับไม่เพิ่มความสนิทนะครับวิธีทำครับให้เรากดซื้อตรงนี้ครับสี่ร้อยกดไปเลยครับดูนะฮะอย่างนี้ เก้าสิบสองจุดห้าสอง นะครับกดเติมครับ มาแหละเก้าสิบหกนะฮะกดไปอีกทีครับ หนึ่งร้อยหนึ่งครับกดไปอีกทีครับปึ้งครับเพราะฉะนั้นครับเราจะปั๊มทีเดียวครับเนี่ยได้เกือบประมาณยี่สิบอะครับแบบโคตรเยอะครับสิบกว่าสิบห้า สิบหกแถวๆนี้ครับเยอะมากฮะพอเสร็จแล้วครับทำอย่างไรต่อนะฮะ กดออกครับกดตรงนี้โลกครับกด N ครับกดจบไปทันที นะฮะกดจบไปทันทีนะครับ ปึ๊บครับออกไปครับเมื่อออกมาแล้วนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะฮะ ไปกดที่ Trade Run เหมือนเดิมครับ กด Merchantry นะฮะกด Trade Good นะครับกด Unload All นะฮะของมันจะเข้ามาตรงนี้ นะครับจากนั้นครับเราออกจากแคมป์เราไป มาที่ เอ็น พี ซี ครับว้าปุ๊บกด shop ต่อครับกดขายทิ้งฮะนี่นะครับกดขายทิ้งครับกดขายทิ้งครับถ้าสังเกตนะครับเราจะซื้อมาเนี่ยครั้งหนึ่งมันจะประมาณ สิบสี่ เอ็ม นะครับเพราะฉะนั้นขายสามอันเนี่ยมันจะขาดทุนประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ครับ นะครับถามว่าโอ้ยพี่ ยี่สิบ เอ็ม ฟังดูเยอะนะครับสมัยนี้ฮะ หมื่น เอ็ม หากันเป็นขี้เลยครับคือหาง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นการปั๊มแบบเนี้ยมันทำได้เรื่อยๆครับเราก็ใช้ลูปนี้ครับวนเลยครับหลังจากขายเสร็จปุ๊บครับกดตรงนี้ต่อนะฮะกด Merchantry นะครับเนี่ยเวลามันจะรีใกล้ๆกันพอดีครับก็รอนิดนึงครับถ้าใครแบบเร็วหน่อยแบบเซตแบบขี้เกียจแบบพี่ทำแบบเวลามันจะเหลือประมาณสามสิบวิครับเสร็จแล้วกดเข้าไปใหม่ครับ หลังจากนั้นครับบางคนบอกไอ้พี่แล้วของมันจะกลับมาหรือเปล่ามันจะได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับพาไปดูนะฮะ รอมันเดินแป๊บหนึ่งนะครับผม เดินด้วยความเชื่องช้านะฮะ ปึ๊บครับกด trade shop ครับกลับมาเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นครับ ปั๊มไปโลดครับปั๊มไปเรื่อยๆครับปั๊มจนมันเต็มฮะแต่คราวนี้มันจะมีพิเศษอยู่นิดนึงนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับตรงเนี้ยมันจะปั๊มไปได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับอีกสามสิบครับต้องมาจากความสนิทของ เอ็น พี ซี นะครับซึ่งวิธีการปั๊มก็ไม่ได้ยากได้เย็นเท่าไหร่นะฮะกดออกตรงนี้มานะครับกดที่ตรงนี้ครับความสนิทตรงนี้ครับกดเข้าไปนะครับเนี่ยเราใช้แต้มหมัดครับคุยไปเรื่อยๆครับปั๊มไปเรื่อยๆครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมันก็ร้อยเต็มนะฮะพอตรงนี้ร้อยเต็มครับมันจะครับ ให้แต้มความสนิทเพิ่มขึ้นมาครับ สามสิบ ใน Trade run ครับ เดี๋ยวปั๊มให้ดูฮะ โอเคครับ ตอนนี้เป็นร้อยเต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู trade shop เห็นป่ะ มันจะเป็นสีฟ้าเพิ่มขึ้นมาให้อีก สามสิบ ครับ ตรงนี้เต็มครับ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ปั๊มสีเขียวตรงนี้ให้ได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ ให้ไปสุดเลยฮะ เพื่อครับ เตรียมพร้อมครับสำหรับการวิ่งหามุกดำฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นครับทำแบบนี้นะครับกับ route ที่เราจะวิ่งนะครับ อย่างตอนนี้ที่พี่จะเริ่มวิ่งนะครับ พี่จะวิ่งเมืองหนึ่ง เมืองสอง เมืองสามนะครับ จะวิ่งสามเมืองนี้นะครับ และถ้าจะวิ่งต่ออีกอันนึงก็คือจะวิ่งตรงนี้นะฮะ อันนี้ครับที่พี่คิดว่าจะวิ่งนะครับ หรือบางคนจะมาทำแบบ ไอเมืองพวกนี้ด้วยก็ได้ แต่อันนี้มันไม่คุ้มครับ มันมันอันเดียวฮะ มันไม่คุ้มครับ อย่างอันนี้อันเดียวไม่ค่อยคุ้มครับ วิ่งมาซ้ายดีกว่านะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันมีเมืองเยอะกว่านะฮะ เพราะฉะนั้นครับไล่ทำให้หมดครับ อย่างอันเนี้ยก่อนที่พี่จะอัดคลิปเนี่ยพี่ไล่ทำสองเมืองนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับกำลังทำเมืองนี้นะครับ ใช้เวลาในการไล่ทำไม่เกินชั่วโมงครับสำหรับสามเมืองนี้รวมกันครับแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปปั๊มให้มันเต็มๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าเขาวิ่งกันยังไงครับไปครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทำการปั๊มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ความสนิททั้งสามเมืองตอนนี้เต็มแล้วนะครับ พอเต็มแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำถัดไปนะฮะ ทำอะไรนะครับ เตรียมพร้อมก่อนเลยครับ ซื้อของครับ ซื้อ special good นะฮะ หลังจากนี้จะเป็นการปั๊มเร็วยาวๆ และฟาร์มมุกดามแล้วนะฮะ กด trade shop ครับ ซื้ออันนี้อย่างเดียวครับ อันอื่นไม่ต้องไปซื้อแล้วนะฮะ เห็นป่ะนี่ นี่เต็มแล้วนะฮะ แป๊บเดียวเองนะครับ ซื้อไปโลดนะฮะ พอซื้อเสร็จปั๊บครั้งหลังจากนั้นครับ วิ่งดีครับ วิ่งดีครับ เมืองแรกครับ มาเมืองนี้ก่อนเลยนะฮะ วิ่งมาครับ วิ่งไปนะครับ มันก็จะทำการออกตัวแรงแซงทางโค้งนะฮะ ในการวิ่งนะครับ อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ไม่มีผลกับการกินช้ากินเร็วอะไรทั้งสิ้นนะครับ ประสิทธิภาพการวิ่งดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะ เคยเคยแบบทำคลิปไปเมื่อนานแล้วครับจำจำได้ครับว่าเคยทำตอนนั้นที่เหมือน จี เอ็ม เขาถามใช่ไหมฮะ มีคนถามแล้วเขามาประกาศแล้วนะครับ ว่าไอ้ปุ่มเร่งความเร็วครับ ดีกว่าวิ่งธรรมดาครับ กินเท่ากันอยู่แล้วฮะนะครับ แค่ลดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นกดได้อย่างสบายใจนะฮะ วิ่งไปโรดนะครับ เรามุ่งหน้าสู่เมืองนั้นทันทีนะครับ วิ่งไปนะฮะ วิ่งไปนะครับ ไปลูก ไปลูก วิ่งโลดลูก วิ่งโลด วิ่งโลด ระหว่างทางนะครับก็ มันให้ทำอะไรก็ตีตีตามมันไปนะครับ ตีศัตรูศัตรูนะฮะหาของทองของทองเก็บไปนะครับทำการปั๊มเลเวลไปในตัวนะฮะรีบเลเวลสี่สิบห้าให้ไวครับนะครับมันจะมีรถม้าขั้นสูงสุดนะครับอย่างพี่นี่ไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตนะฮะ คือเพิ่งมาเล่นจากใจเลยครับแค่ประมาณ week เดียวครับก็เริ่มปั๊มมาแล้วนะฮะอ่ะเข้าไปครับ ปึ๊บครับพอมาถึงเมืองนี้ครับอย่างแรกที่เราต้องทำนะฮะ มันจะพุ่งตรงไปหา merchant นะฮะไปหาพ่อค้าทันทีนะครับ ซึ่งเมืองนี้อย่างที่บอกไว้นะครับแน่นอนเราทำการปั๊มความสนิทไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นป่ะเต็มนะครับขายทิ้งไปก่อนนะครับขายทิ้งไปก่อนนะฮะจากนั้นกด exchange ครับ วัดใจไป มีไหมอือหือ ดวงกูทำด้วยอะไรครับนี่ นะฮะ ดวงกูทำด้วยอะไรครับนี่ไม่มีเลยนะครับก็ถ้ามันไม่มีไม่เป็นไรครับไม่มีไม่เป็นไรครับซื้อของอันนี้ออกมานะครับสิบล้านนะครับซื้ออันนี้มานะฮะหลังจากนั้นนะครับ ออกครับผมและย้ายไปเมืองถัดไปนะครับเดินไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสครับเดินไปเดินมาครับจริงๆเนี่ยเราเดินแบบเดินอยู่แค่สองเมืองก็ได้นะครับโหลดเมืองนี้โหลดเมืองนึงโหลดเมืองนี้แต่ว่ามันไม่ work ครับ นะครับคือยังไงมันก็ได้แค่สองเมืองครับถ้าสองเมืองนี้ไม่มีเสร็จปุ๊บครับ ให้ครับทำการออกเลยครับออกจากเกมครับมันจะทำการรีฮะ นะครับมันจะรีจริงๆครับมันจะรีของในร้านรีทุกอย่างครับ แล้วเราก็วิ่งวน repeat แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับว่ามันมีหรือไม่มีฮะนะครับหาไปเรื่อยๆครับวิ่งจนกว่าจนกว่าข้าวจะหมดครับจนกว่า maximum ของมันจะหมดครับ นะครับคือถ้าดวงแบบซวยๆหน่อยก็น่าจะมีสักกล่องสองกล่องอะนะฮะแล้วก็จะมีแบบจากเบี้ยใบ้รายทางตรงกลางนี่ครับการแบบฟาร์มมอนฟาร์มอะไรมุกดำได้ประมาณร้อย สองร้อย สามร้อยแถวนี้ครับรวมกันประมาณห้าร้อยเนี่ยคือน่าจะได้นะครับน่าจะได้ครับน่าจะหาได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับเดี๋ยววิ่งไปดูอีกเมืองนึงให้ดูฮะว่าแบบ ดวงดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวพาไปดูครับวิ่งไปก่อนครับ มาครับวัดใจกันฮะเมืองนี้เราก็ปั๊มความสนิทไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับกดไป trade shop นะครับขายของทิ้งไปก่อนนะฮะ เห็นสังเกตนะครับว่ามันขาดทุนครับถูกต้องครับนะฮะเราต้องการแค่แบบ อี เอ็กซ์ พี จากการซื้อของเท่านั้นนะครับอ่ะซื้อไปครับเปิดมามาไหม โหยไม่มาเลยว่ะไม่มาเลยว่ะอ่ามีอันนี้ยังโอเคอยู่นะครับเนี่ยครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับคือสมมุติว่าถ้ามันไม่มีอ่ะพอมันไม่มีแล้วแล้วทำไงวะพี่มันไม่มีอ่ะพี่ให้ทำไงนะครับจากนั้นครับถ้าไม่มีแบบนี้ครับกดออกครับ N ไปเลยครับ กด N ไหมครับกด N ไหมฮะนะครับแล้วเราจะเข้ามาใหม่ครับนะครับด้วยแบบการวัดใจว่าขอให้มันรีแล้วมันมานะครับอย่างนี้ครับกด confirm ออกไปฮะ โอเค หลังจากนั้นครับ รอครับ รอครับ รอมัน reset ครับ แล้วเราก็จะกลับเข้าไปใหม่นะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ วนฮะ repeat ไปเรื่อยๆครับ เวลาเราเล่นเนี่ยครับ มันจะมีกล่องเห็นป่ะตีมอนถ้าสังเกตนะครับ มันจะมีตีมอนกล่องตก ไอ้กล่องพวกนั้นก็เอาไปส่องได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ คือขอให้โชคดีแบบทุกคนแล้วกันนะฮะ ว่าแบบมันจะได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวอีก สามสิบ วินะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าทำไงต่อฮะ อ้าว ข่าวหมดนะฮะ คือใช้เกินแล้วครับ ใช้เกินครับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ อย่างอันเนี้ยพี่ก็ลองวิ่งวิ่งไปวิ่งมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นลองลองดูครับ ขอให้โชคดีทุกคนแล้วกันนะครับ step อย่างแรกนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ ปั๊มให้ครบก่อนนะครับ วิ่งไล่เก็บไปเลยครับ สามเมือง ถ้าไม่เจอครับ ออกเข้าใหม่ครับ ของมันจะรีครับ แล้ววิ่งไล่เป็น step แบบนี้เรื่อยไปนะฮะ ขอให้โชคดีและเจอมุกดำกันทุกคนแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยละกันนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ